สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชม มาชมแบบ ของที่ผมได้มานะครับเนาะ เริ่มหายากแล้วนะครับเริ่มหายากมากๆขึ้นทุกวันนะครับผมนะ ก็เป็นนะครับ สีผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบกขึ้นผึ้งนะคุณพี่นี่นะครับ ก็มาเดิมๆในตลับยาหม่องกันเลยนะคุณพี่นี่นะครับเนาะ นะครับก็เดี๋ยว เราค่อยมาแกะแล้วเราก็มาดูนะครับว่าผมดูเป็นพ่อทาบยังไงอะไรยังไงนะครับเนาะ นี่นะครับผมนะก็นะครับดูตลับยาหม่องก็ดูแนวทางการเล่นหาก่อนก็ได้นะครับเราจะได้รู้ว่าเอ้ยท่าน เป็นตลับยาหม่องที่ท่านชอบนิยมใช้นะครับนิยมใช้ใส่ของท่านนะครับนะเห็นไหมครับ นะครับดูก่อนนะครับผมนะ ถ้วยทองนะครับผมนะเป็นตลับยาหม่องยุคเก่านะครับที่โฉมที่โฉมในยุคนั้นนะพวกนี้นะครับก็ดูนะครับ แล้วเราค่อยมาแกะดูกันนะครับเนาะเห็นไหมครับ นะครับตลับยาหม่องต้องมีความเก่านะครับผมนะ ก็ถึงยุคหลวงพ่อทาบนั่นแหละวันนี้นะเนาะง่ายๆนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่ก็มีนางกวักท่านนะครับผมนะ นะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับผมนะก็ดูอ่ะที่ท่านนิยมเอามาใช้ใส่สีผึ้งสีใส่สีผึ้งท่านนะครับนะก็ดู เขาเรียกว่าอะไร packing นะครับผมนะ packing ท่านนะครับเนาะที่ที่ท่านนิยมเอามาใช้อีก ชนิดหนึ่งนะครับผมนะเห็นไหมครับ ต้องดูนะครับเนาะเห็นไหมครับ ตลับก็ต้องมีความเก่านะครับผมนี่ นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับผมนะ ของหลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับผมนะ ก็ก่อนเราจะมาแกะนะพี่นะครับเนาะ ก็มีนะครับเรามีเม้นนึงนะครับก็ ก็พี่เขาเพื่อนๆก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่นะครับเนาะเขาเม้นมาก็เขาแนะนำนั่นแหละนะพี่นะว่านะครับเนาะเขาชอบนะครับเขาชอบศึกษาพระนะครับเนาะเพิ่งศึกษาพระนะครับ ก็เข้ามาศึกษาพระใหม่ก็ผมขึ้นเม้นนี่นะครับเนาะ ก็เขาก็ชอบดูแบบศึกษาพระใหม่นะครับแต่เขาให้ผมเขาแนะนำให้ผมแบบ ให้บอกราคาพระนะพี่ว่าพระรุ่นนี้นะครับเนาะเล่นกันเท่าไหร่นะครับเนาะราคาอยู่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับเนาะนะครับ เขาจะให้ผมบอกราคาพระที่ผมเอามาให้เป็นด้วยพี่ชมนะครับว่าเหมือนราคาเล่นหานะ นะครับเพราะผมจะบอกแนวทางการเล่นหาแต่ผมจะไม่เน้นราคานะครับเนาะ จะบอกว่าเขาเล่นกันนะนะครับแต่ไม่ได้บอกราคานะครับ นะครับเขาจะบอกว่าอ่ะให้บอกว่าเอ้ยนะครับนะ ห้าพันหมื่นหนึ่งเล่นกันอะไรอย่างนี้นะครับเขาจะประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะ ทำไมผมถึงไม่ผมถึงไม่บอกราคาพระ เพื่อนเพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนพี่รู้คือรู้ไหมครับนะครับ เพราะผมนะ ผมคิดของผมตลอดนะครับว่าพระเครื่องไม่มีราคากลางนะ นะครับพระเครื่องไม่มีราคากลางนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ นะครับไม่งั้นน่ะมันกินมันกินกันต่อเป็นทอดๆไม่ได้เพื่อนพี่ถ้ามันมีราคากลางนะครับเนาะเหมือนทองอ่ะทองมีราคากลางสามหมื่นนะครับเนาะจะไปมือที่หนึ่งถึงมือที่สิบแม่งก็ขายกันสามหมื่นถูกไหมครับ ถ้าพระมันมีราคากลางมันไม่มีมันมันแบ่งชาวบ้านมือเล็กเซียนใหญ่เซียนห้างไม่ได้ นะครับเพราะพระเครื่องมันไม่มีราคากลางไงครับนะครับไม่งั้นจะมีคำว่าตกควายแล้วนี่เขี่ยกองประคองชีพอย่างเงี้ยเพราะเขาดูไม่รู้ไงครับ เขี่ยมาห้าสิบร้อยไปขายเจ็ดแปดร้อยพันอยู่ได้ถูกไหมครับ มันจะมีคำพวกนี้มาทำไมมันดูย้อนแย้งไหมเพื่อนพี่นะครับจะให้ผมบอกว่าอ่ะราคาเท่าไหร่นะครับนะสมมุตินะครับนะสมมุตินะเพื่อนพี่นะสมมุตินะครับนะ พระองค์หนึ่งนะครับนะพระองค์หนึ่งนะครับเนาะเปลี่ยนมือไปห้าคนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าจนไปอยู่กับคนที่ห้านะครับนะสมมุติอยู่บนห้างขายแสนหนึ่ง นะครับนะ ขายแสนหนึ่งนะครับแล้วจะให้ผมบอกราคาเล่นหาจะเอาราคาของมือที่เท่าไหร่ล่ะ มือหนึ่งหรือมือสาม ถูกไหมครับ จะเอาราคามือไหนล่ะคุณพี่ มันไม่มีราคากลางมันไม่เคยมีราคากลางมันไม่มีนะอันนี้คือคำพูดของผมนะนะครับที่ผมคิดละกันนะพี่นะ นะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับนะผมจริงๆผมไม่อยากจะพูดถึงใครนะครับเดี๋ยวจะหามาดราม่าผมโจมตีใครนะครับเอาง่ายๆนะครับจากประสบการณ์ของผู้ของพวกพวกกันละกันนะพี่นะนะ ก็เซียนดังนะครับที่ชอบพูดว่าพระมีราคากลางพระมีราคากลางนะครับเนาะพระองค์หนึ่งนะครับเนาะ เขาบอกว่าเล่นห้าแสนนะครับผมว่าเล่นห้าแสนนะครับเนาะ พวกพวกกันก็ส่งรูปให้ดูนะครับเล่นห้าแสนนัดเจอนะครับสวดซื้อกี่หมื่น สวดซื้อกี่หมื่นเองนะครับแล้วก็ไปขายห้าแสนในเฟซเขานั่นแหละนะ แล้วมันมีราคากลางไหมล่ะเพื่อนเพื่อนไม่มีว่า ราคากลางมันอยู่ไหนล่ะ นะครับมันอยู่ที่มันอยู่ที่มือใครมากกว่า นะครับนะ นะเพื่อนๆพี่รู้รู้ที่ผมจะแนะนำนะครับนะว่าอ่ะผมจะเม้นตอบเขาไปนั่นแหละครับว่าก่อนจะไปดูราคาคุณดูพระแท้เป็นก่อนนะครับผมนะ นะครับคุณดูแท้นะครับเขาขายมาคุณซื้อได้ นะครับคุณไม่ต้องไปดูราคาหรอกนะครับแล้วถ้าคุณมีนะครับเนาะนะครับแล้วคนมาถามซื้อคุณนะครับมันอยู่ที่คุณแล้วนะครับว่าคุณจะขายเท่าไหร่และเขาจะซื้อเท่าไหร่มันอยู่ที่คุณตกลงกัน มันไม่เคยมีราคากลางนะพี่ๆนะครับเนาะ ไม่งั้นไอ้ที่บอกมือหนึ่งถึงมือห้าขึ้นห้างขายแสนหนึ่งนะครับถ้ามันเป็นทองนะครับจะเป็นมือหนึ่งถึงมือห้าถึงมือร้อยถึงมือสิบ มันก็สามหมื่นมันไม่พี่อันนั้นมันมีราคากลางจริง ถูกไหมครับ นะครับไม่งั้นวงการพระมันไม่มีประมูลหรอก มันไม่มีไลฟ์สดหรอกถ้ามันไปขายที่ไหนก็ได้ถ้ามันมีราคากลางตู้พระตามห้างเยอะแยะพี่นะตู้ผ้าตู้พระนะครับตามห้างเพราะเผื่อผมว่าเยอะกว่าร้านทองทั่วประเทศไทยอีกนะ ตามไปดูดิครับนะโต๊ะพระจังหวัดหนึ่งเขาจัดทีนะสามพันโต๊ะหกพันโต๊ะอย่างเงี้ยก็ยังเต็มเห็นไหมครับ นะเพราะผมเชื่อว่ามันไม่เคยมีราคากลางนะพี่นะจะให้ผมมาบอกว่าเฮ้ย ราคามันเท่านั้นเท่านี้ผมถึง มันไม่จบไงครับนะ ผ่านไปมือหนึ่งมือห้ามือสุดท้ายขายแสนหนึ่งแล้วคุณจะเอาราคาจากมือไหนล่ะมือหนึ่งเหรอ ฟ้าแสนหนึ่งมือหนึ่งเขาอาจจะขายสองพันก็ได้ นะครับมือสองหมื่นหนึ่ง มือสามสามหมื่นเนี่ยนะครับมือสี่ห้าหมื่นมือสุดท้ายไปขายแสนเนี่ยจะเอามือไหนล่ะครับจะเอาราคามือไหน เพราะมันไม่มีราคากลางไงครับมันอยู่ที่ว่าคุณรู้หรือไม่รู้ นะครับนะ บางทีมันก็เป็นคำพูดที่ ผมดูมันสวยหรูเกินไปอะนะไม่มีนะครับเนาะ นะครับ ก็เอาง่ายๆก็เล่นที่รู้ดูที่เป็นนะพี่จบนะครับผมนะมา มาวันนี้นะครับมาแกะ ดูกันนะครับเนาะอันนี้ก็เขาเม้นแนะนำมานะครับเขาก็ เขาก็ชอบดูศึกษานั่นแหละแต่เขาอยากรู้ราคานะพี่นะอันนี้ก็บอกความในใจผมนะที่ผม ลงคลิปทุกคลิปนะอันนี้ก็พันกว่าคลิปประมาณพันสามแล้วผมไม่เคยมีนะว่า ราคาเล่นเท่าไหร่เพราะมันเป็นอย่างนี้แหละครับเหตุมันเป็นอย่างนี้นั่นแหละพี่นะนะครับ ก็มาดูนะครับผมนะ ไอ้ตรงเนี้ยพี่นะก่อนอื่นเลยนะนะครับไอ้ตะกรุดเนี่ยนะครับ เขาขี้นะ พี่ๆนะครับเขาขี้แบนๆมาแล้วมันฝังในเนื้อเนี่ยพี่ดูนะครับนะเนี่ยนะครับ เขายัดเข้าไปในเนื้อเลยนะครับเนาะนะครับแล้วผมแกะนะครับผมแกะออกมาผมอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรนะครับเนาะนะครับ ชิ้นนี้นะครับเนาะเป็นสีผึ้งเขียวนะครับแต่ดูก่อนนะครับเป็นสีผึ้งเลี้ยงนะนะครับ นะครับด้วยวิธีที่เขาใช้ไปนะพี่ดูสีผึ้งนะครับเห็นไหมครับ แต่เขาใช้เขาเขาเขาเติมไปนานแล้วนะดูนะครับนะเขาเติมไปนานแล้วนะครับจนสีผึ้งสีขาวๆเนี่ย คืนกับสีเขียวเลยนะนะครับเป็นสีผึ้งเลี้ยงนะครับเนาะ ก็คือใช้ไปเนี่ยใช้ไปพ่องไปเยอะแล้วนะพี่เห็นไหมครับ อันนี้คือเนื้อเดิมๆนะครับผมนะ นะครับเราก็เติมนะครับเนาะ เติมนานแล้วนะพี่จนเห็นไหมครับจนสีเขียวกลืนแล้วนะนะครับผมนะ นะครับ ตะกรุดนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะดูนะครับ อันนี้เป็นทองแดงนะครับเนาะ สองชิ้นเนี้ยนะครับที่เขาขี้ดูนะพี่นะอันนี้เป็นเงินนะนะครับ เป็นเงินแล้วมีจานนะนะครับเห็นไหมครับ นี่นะพี่นะ เป็นเงินแล้วมีจานนะครับเนาะเนี่ยอันนี้เงินนะครับ อันนี้นะครับ ผมดูไม่ขาดว่าเป็นทองเหลืองหรือเป็นทองนะนะครับดูเอานะครับพี่นะผมดูไม่ขาดจริงนะก็มีจานเหมือนกันนะนะครับดูนะครับ เนี่ยเหมือนเขาขี้ดูนะนะครับเขาเขาขี้ดูอะไรสักอย่างยันหรือเขาจะดูให้แน่ใจว่า ว่าเป็นทองหรือเป็นเงินประมาณนั้นนะพี่นะเหมือนเขาขี้ประมาณนั้นนะเพราะเขาไม่ได้แกะ ทองแดงออกมาไงครับเนี่ยครับนะเขาไม่ได้เอาทองแดงออกมาเพราะเงินกับทองมันมีราคาใช่ไหมครับ นะครับเขาอาจจะแกะดูว่ามันเป็นใช่ไหมอะไรไหมเพื่อที่เขาจะ เขาจะได้รู้นะครับผมนะอันนี้คือคือผมไม่ได้แกะนะเพราะผมไม่ใช่สไตล์ง้วงล้วงแงะแกะเกาอยู่แล้วนะพี่นะนะครับพอเขาแกะแล้วเขาก็ยัดเนี่ยมันยัดจนแน่นเลยไม่เห็นไหมครับเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมที่เขายัดมานะครับเห็นไหมครับไอ้ยัดแผ่นนี้มาคือไม่ได้ม้วนกลับนะครับเนาะ ยัดเบเบอาอามาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนะผมก็นะครับผมก็นั่งดูแล้วผมก็แคะแคะเอามานะครับเนาะ นะครับ แต่ผมไม่ถนัดสายเนี่ยนะครับเนาะ นี่นะครับก็ดูเอานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองหรือทองก็ก็ก็ดูเอานะพี่นะแต่มันเงาไงครับเห็นไหมครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับแต่อันนี้เป็นเงินนะครับผมนะ นี่นะครับผมแล้วก็นะครับ จะมีเนี่ยที่ผม เนี่ยนะครับเป็นสีสีผึ้งเขียวท่านนะครับแล้วก็เนี่ยสไตล์หลวงพ่อหลวงสไตล์หลวงพ่อทาบนะครับเห็นไหมครับนางกวักนะนะครับเห็นไหมครับนางกวักท่าน นี่ เห็นไหมครับเห็นนางกวักท่านไหมครับนะ นี่นะครับผมนะมา <laughs> ลงกล้องนะเพื่อนเว้ยพี่ นะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูเนื้อสีผึ้งกันนะนะครับไอ้ที่เขาเติมลงไปเห็นไหมครับขาวๆนะครับเติมไปนานแล้วนะนะครับจนกลืนกันแล้วเห็นไหมครับเริ่มกลืนกันมาเยอะแล้วนะนะครับ ไม่ขาวแง่แก่แล้วนะครับเห็นไหมครับกลืนสีเขียวทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วดูเนี่ยนะครับพี่ๆนะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ดูสีผึ้งเขียวหลวงพ่อทาบนะครับดูตรงนี้นะนะครับมันจะออกเวลาที่มันโดนอะไรมันจะออกวันนะหยกๆนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะออกวันนะหยกๆนะครับขาวเขียวอะไรอย่างนี้นะครับมันจะไม่เหมือน เหลวๆเหมือนน้ำมันพืชนะครับนะเห็นไหมครับมันจะออกหยกๆนะครับผมนะ นี่นะครับ แล้วก็มีของวิเศษท่านนะครับแล้วก็อันนี้ตะกรุดทองแดงนะครับเนาะแล้วก็อันนี้เป็นนางกวักท่านนะครับเนาะ นี่นะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะ สีผึ้งเดิมก็เหลือเยอะนะนะครับน่าจะเหลือครึ่งเลยแหละนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ฝั่งนี้แทบจะเป็นเนี่ยเห็นไหมครับ ฝั่งนี้แทบจะเป็นเนื้อเดิมเลยนะครับดูหยกๆตรงนี้นะนี่เห็นไหมครับ นะอันนี้แทบจะเป็นอันนี้ก็ของวิเศษท่านนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะมันเป็นพี่นะครับผม แล้วก็มาดูตะกรุดนี่ตะกรุดเงินนะครับ นี่นะครับ นี่นะมีจานนะครับเนาะเห็นไหมครับมีจานยันนะนะครับ นะครับอันนี้ผมเนี่ยดูเอานะพี่นะ <laughs> เป็นก็บอกเป็นนะครับไม่เป็นก็นะครับก็บอกไม่เป็นนะครับตรงๆง่ายๆชัดเจนนะครับแต่มีจานนะครับผมนะ เนี่ยดูมันเห็นไหมครับนะมันเนี่ยมันวับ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 นะครับผมดูไม่ขาดนะครับทองเหลืองหรือ ทองนะครับเนาะนี่นะครับ ก็มีจานเช่นกันนะครับ นี่นะครับ พอดูวันหน้าเนี่ยนะครับมันจะออกผ่องๆนะนะครับแต่มันก็เมื่อวานแล้วกันนะพี่นะครับที่เราดูตะกรุดของหลวงพ่อสุดนะครับสามกษัตริย์แล้วกันนะพี่นะ มันก็มีทองแดงเหมือนกันนะไอ้มันก็มีทองเหลืองนะพี่นะมันจะออกเนี่ยนะครับ มันจะออกมนๆนะนะครับเนาะเห็นไหมครับ อันนี้ทองเหลืองไอ้คลิปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับคลิปก่อนไหมครับนะทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับ มันจะออกมนๆนะครับเนาะแล้วเราไม่ถนัดนะพี่นะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนาะ ก็รู้ก็บอกว่ารู้ไม่บอกไม่ถนัดก็บอกว่าไม่ถนัดก็ใครสายที่แบบดู เนื้อโลหะนะครับดูทองก็นะครับเนาะก็ดูเอานะครับแต่เขาขี้มาอย่างนี้นั่นแหละนะครับ เขาเขาเขาแบมาในไอ้นี่เลยนะนี่เขาแม่เขาแบมาในไอ้นี่เลย เขาน่าจะแกะดูนั่นแหละนะครับก็ แต่ผมไม่ค่อยได้ผมดูแค่ว่าผมเห็นนางกวักท่านนั่นแหละนะคนนี้นะ แล้วก็เป็นสีผึ้งเขียวท่านนะครับวันน้ายกๆนะครับก็เลยเออ ก็เลยได้แบ่งเขามานะครับผมนะส่วนตัวผมดูอันเนี้ยเนื้อเงินดูขาดดูนะครับเพราะพระเนื้อเงินเยอะ นะครับแต่ไอ้พระเนื้อทองไม่เคยเจอนะครับก็เลยอ่ะนะครับก็ก็เล่าสู่กันฟังนะพี่ว่าผมดูไม่ขาดเพราะใช่ไหมครับทองเหลืองเมื่อกี้มันจะออกวันหน้าอีกอย่างนะครับแต่อันนี้มันดูเห็นไหมครับ มันออกผ่องๆนะพี่ก็เลยอ่ะนะครับ เราสู่กันฟังนะครับผมมา ดูกันต่อนะครับเห็นไหมครับนางกวักด้านนะครับผม นี่นะครับผมนี่แล้วก็ของวิเศษท่านนะครับ เป็นสีผึ้งเลี้ยงนะครับเราเติมมาครึ่งหนึ่งนะคุณพี่นะเห็นไหมครับอันนี้เดิมฝั่งนี้เดิมนะครับเนาะ นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเติมนะครับเอาสีผึ้งที่ ขาวๆทั่วๆไปนะครับมาเติมใช้นะครับก็อีกอย่างหนึ่งดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ของมีธรรมชาติการใช้ของมีประสบการณ์นะครับเนาะเวลาหมดเขาเลยเติมครับ อาจจะค้าขายอาจจะนู่นจะนี่จะนั่นแล้วก็ได้นะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์ด้วยนะนะครับทองเหลืองนะครับเอ้ไม่ใช่ทองแดงนะครับเงินอันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะทองเหลืองหรืออะไรก็ก็ตามอย่างนั้นนะครับก็สามกษัตริย์นะพวกนี้นะนะครับ นี่นะครับผมที่ผมเปิดมาที่แรกนะครับเนาะมันเนี่ยที่แรกผมว่าจะไม่งัดนะพี่นะที่แรกว่าจะไม่เนี่ยเห็นไหมครับดูกรอบนะครับนะเนี่ยมันฝังมาเนี่ยเห็นไหมครับเนาะเนี่ย สองแผ่นซ้อนกันอยู่อย่างนี้นะพี่นะที่แรกผมว่าจะไม่นี่นะครับแต่ผมก็เนาะ นี่ไหนก็นี่ไหนจะได้ดูนะครับแต่งัดออกมาดูก็ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ได้ดูช่วยอะไรขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมครับก็นะครับนี่ประมาณนี้นะครับเนาะ เขาแกะดูแล้วก็ไม่ยอมขี้กลับนะครับเนาะเขาก็เนี่ยนะครับซ้อนกันมาอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆอ่ะผมงัดออกมาผมก็จะมาดูรอยจานนั่นแหละนะพี่นะว่าเออมีจานไหมไหนๆเขาก็ขี้ให้เราแล้วนะ นะครับแต่ก็มีนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนาะเดี๋ยว ก็มีนะครับผมนะก็เขาขี้ให้เราแล้วนะเราไม่ได้ไปขี้เองนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยก็มีจานนะครับเนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับผมนะ เดี๋ยวเช็ดก่อน นะครับนะ ก็ โอเคนะครับผมนะเพื่อนพี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ นะครับบางทีไม่ได้แบบตั้งหน้าตั้งตาดูพระอย่างเดียวถ้าใครไม่ใช่สายนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ นะครับเราพูดคุยกันนะนะครับเราชี้แจงกันนะครับมันจะได้แบบ ดูด้วยกันด้วยความเข้าใจนะพี่นะครับเนาะนะครับไม่ใช่แบบจะมามอง อะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเนาะก็อยากเข้าใจไม่ใช่แบบ เดี๋ยว มันไม่เข้าใจกันนะนะพี่นะมันก็ เรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันมัน มันคนละทางนะนะครับเนาะมันคนละทางง่ายๆแล้วกันนะครับมันก็อาจจะแบบมีปัญหากันนะครับก็อยากจะพูดให้ฟังนะครับว่า เหมือนเขาแนะนำให้ผมทำอย่างนี้แต่ผมทำให้ไม่ได้นะครับผมก็บอกว่าผมทำให้ไม่ได้เพราะอะไรนะครับเหมือนเรื่องราคงราคานะครับนะ ก็โอเคนะครับผมไม่ได้อ่าอย่างผมไม่ได้โจมตีใครนะครับผมพูดสไตล์ผมนะก็เล่าประสบการณ์ต่างๆที่ ที่เคยเจอเจอมานะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเพื่อนพี่นะครับเนาะก็ขอบคุณที่แวะรับชมนะครับเนาะ นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาตลอดนะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ